วันนี้เรามาดู งานบุปผชาติเชียงใหม่นะคะ อันนี้เป็นทางทางเข้าด้านหลังนะคะ อยู่ติดกับคลอง เขาเรียกคูเมืองค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เดินข้ามสะพานเลย เขาจัดวันที่ เจ็ด ถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์ วันนี้วันที่เก้าก็เป็นวันสุดท้ายละ
ไปแล้ว
แต่วันอาทิตย์คนก็จะเยอะ มีพืชผลเกษตร เอานี่ก็เจอร้านชาวเขา มาดูหน่อยนี่ ชาวเขา อ๋อเขามีชุดให้เช่า ชุดชุดละหนึ่งร้อยบาท ก็แต่งตัวเป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นชาวเขา
ถ่ายรูปได้นะคะ
<laughs> ค่ะ
มีเช่าเช่าให้ถ่ายรูปจ้าร้อยเดียวค่ะ
อ๋อเช่าชุดเนี่ยเหรอร้อยเดียว
ใช่ค่ะ
เดินไปแอวก็ได้ใช่ไหมแล้วก็
เอ่อได้แค่บริเวณเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณ
ค่ะก็ประมาณนี้ แต่ถ้าไปไกลก็คือต้องวางมัดจำ
อันอันนี้เผ่าอะไรคะ
ค่ะ
ชาวเขาเผ่าอะไรเนี่ย
เผ่าม้งค่ะ
เผ่ามงนะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
งามงามเนาะ มีชุดให้เช่า หนึ่งร้อย มาถ่ายรูปโอ้นี่ นี่ชาวเขาเผ่าอะไรนี่ <laughs> นี่เผ่ามง น่ารักสิใส่กระโปรงด้วย
คืออะไร
ก็จะมีอำเภอต่างๆ ที่ว่าการอำเภอก็จะเอาของ handmade มาขาย มีอำเภอแม่ออน มีอำเภอสะเมิง ชุดพื้นเมืองชาวเขา นี่อำเภออมก๋อย
ข้างในก็มีนะครับเอ๊ะ
โอ้ งามๆทั้งนั้น เขาเป็นชุดชาวเขามาขาย
ชุดข้างในก็มีนะครับ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า ให้เขาเล่นดนตรีให้ฟัง
ขอครับ
<laughs> อัน อัน อันนี้เป็นห้องว่าเครื่องดนตรีอะหยังก็
ดนตรีเป็นปากกยอครับเป็นกะเรียครับผม
ฮะ ปะกะยออ๋อ เพลงกะปะกะยอ
ครับผมปากกยอพื้นบ้านเนี่ยครับ
เจ้า
ถ่ายรูปก็ได้นะครับเข้าไปดูโชว์
ค่ะค่ะ เดี๋ยวถ่ายถ่ายวิดีโออยู่
ครับผม
แปลว่าอะหยัง
เป็นเป็นเพลงนะฮะ
เป็นเพลง
หรือว่าชวนชวนไปเที่ยวบ้านเนี่ย
อ๋อชวนไปแอวบ้านอมก๋อยเนาะ <laughs> ดีเนาะ
ครับ ใช่ ใช่บ้าน
อ๋อ นี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ครับข้าวกล้องครับ
อืม แล้วก็เขาร้องเพลงแล้วก็แปลว่าให้เชิญชวนมาเที่ยวบ้านอมก๋อย
ใช่ครับเป็น สื่อสารวัฒนธรรมที่บ้านเนี่ยครับ
อ๋อ เป็นวัฒนธรรมเนาะ
ครับ
เขา
นี่เขาทำหมดเลยครับ
จ้ะจ้ะ
ภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่เดินไปทางโน้นครับ
ครับผมขอบครับ
สวัสดีค่ะ นี่เราก็เดินไปต่อ เขาจะมีขายพวกต้นไม้
จากได้คนไหน กับ
เขา เขาเป็นงานบุปผาชาตินะ แต่ว่าก็จะมีเช่าเกษตรมาออกร้าน ขายผลไม้ เกี่ยวกับเกษตรกล้วยไม้ ก็คงจะราคาถูกนะคะ เพราะว่าเขาเอามาจากบนดอย โอ้ เยอะๆอันนี้ไปขายจะใดเจ้า
ต้นมันบอกว่าสามสิบบาท
อ๋อต้นละสามสิบบาท
พันอะไรคะเนาะ
แบบนี้อ่ะแคทลียาแหละ โอ้งามเนาะ แล้วเอาไปเลี้ยงเมินกว่าก่อนมันจะออกจะเอ๊ะ
แล้วแต่บุญแต่กรรม
<laughs> แล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะ
เลี้ยงดีก็ได้ดอกเลี้ยงไม่ดีก็มีต้นอย่างเดียว
เลย
ออกไม่ได้
เนาะแล้วแต่โชคเนาะ <laughs> นะคะ แม่ค้าตลกก็บอกเอาไปเลี้ยงแล้วแต่บุญแต่กรรม นี่ก็กล้วยไม้ตระกูลหวาย ก็เป็นของป่าทั้งนั้น เคยซื้อไปผูกติดกับต้นมะม่วงก็ติดอยู่อย่างนั้นไม่ไม่มีดอกเลย <laughs> แล้วแต่บุญแต่กรรมจริงๆเนี่ยแคนตัส ต้นละสิบบาท หอม กิโลละสามสิบบาทนี่ อ๋อแถบนี้จะเป็นกล้วยไม้ ฝั่งโน้นก็จะเป็นอาหารนะคะ เราก็จัด เป็นระเบียบไว้ถนนเส้นนี้ก็ปิดไปเลย นี่พืชผักสวนครัวเยอะแยะ นี่กะเพรา เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้ออยากได้กะเพราพอดี นี่มะม่วงโอ้ย โอ้อันนี้มะยงชิด ฝรั่งหงเป่าสือ นี่ฝรั่งกิมจู ต้นละเจ็ดสิบบาท นี่ต้นลิ้นจี่ กุหลาบ ต้นละแปดสิบห้าบาท
ที่นี่เราเป็นหน้าเป็นเราเป็น ผมด้วนผมด้วน
ดูก็มีอาหารสารพัดไม่ต้องห่วง <laughs> มีอาหารมีต้นไม้ ของกินเพียบ ก็เปิดจนถึงกลางคืน เรามาดูขบวน อืม อันนี้ก็คือ ขบวนรถบุปผาชาติ ที่เขาแห่เมื่อสองวันก่อน ก็มาตั้งโชว์ อ๋อ นี่ส่วนสายน้ำผึ้ง อันนี้ส้มสายน้ำผึ้ง ส่งเข้าประกวด
นี่ค่ะทานอยู่
ก็ตกแต่งด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ ฝีมือของชาวเชียงใหม่นี่สวยมากๆนะคะ ศิลปะล้านนา นี้ขบวนประกวดของอำเภอสันทราย คือแต่ละอำเภอแต่ละหน่วยงานก็จะจัดทำขบวนบุพชาติเนี่ยมา ประกวดกัน แล้วก็มีมี มีสาวงามประกวดด้วย อันนี้ของการรถไฟ กรุงเทพเชียงใหม่ ว้าว ข้างในนี้ก็คือสวนสาธารณะบวกหาดนะคะ สวนที่ไปนั่ง พักผ่อนกัน
บางคนว่าฉันเป็นคนบ้า บางคนว่า
นี่ของดอยสะเก็ด นี่ก็ของแม่แตง มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ณ สวนสาธารณะหนองบวกหาด เทศบาลนครเชียงใหม่ เราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ <laughs> ห้ามนำสัตว์เลี้ยง ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามา ว้าว ดูสิ เข้ามาก็เจอดอกไม้สวยเลย ดูนกยูงงาม เขาทำด้วยดอกไม้ทั้งนั้น ว้าว สวัสดี เราเจอใครอยู่นี่ <laughs> นี่คือศิลปินล้านนานะคะ คุณจรัญมโนเพชรนะคะ ก็ท่านเสียชีวิตไปนานแล้วก็ ทางเทศบาลนครเชียงใหม่กับ คณาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มาสร้างอนุสาวรีย์ให้ เพราะคุณจรัญเป็น ศิลปินแห่งล้านนา เขาเล่นกีตาร์เก่งแล้วก็มีพิณเปี๊ยะ จรัญมโนเพชร ชาวเชียงใหม่และ ชาวล้านนาทั่วไป ก็จะมาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ไอ้จรัญก็ร้องเพลงอ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ ก็คุณจรัญนี่ก็เป็นญาติ กับป้านายนะคะเพราะสมัยเด็กๆป้านายเล่นกีตาร์ก็ คุณพี่จรัญนี่แหละมาสอนเล่นกีตาร์ เราเคยร้องเพลงด้วยกันสมัยเด็ก ก็ครอบครัวเราก็สนิทกันมาก ก็รำลึกถึงเนาะ วันนี้ก็ได้มานั่งอยู่ในสวนดอกไม้มีความสุขนะคะ หลายคนเขาก็มา <laughs> มิตรรักแฟนเพลงมาถ่ายรูปกันเยอะ ยังยังรำลึกถึงไอ้จรัญมโนเพชร เห็นไหมคะ มีแต่คนรู้จัก ช่วงนี้ก็ สวนดอกไม้ก็สวยๆ เดินทางไหนก่อนโอ้โหจัดสวยงามมากเลยปีนี้
สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีสำหรับผู้ชม ถ้าหากท่านต้องการใช้ห้องน้ำ เรามีห้องน้ำบริการอยู่ที่บริเวณหลังศาลาไทยรัฐ และบริเวณหลังร้านกาแฟ และหากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือสอบถามข้อมูลต่างๆ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่กองอำนวยการบริเวณศาลาไทยรัฐครับ โดยนักท่องเที่ยวทุกท่านสามารถมาเที่ยวชมงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
อืมงานถึงเที่ยงคืน
Greetings to all tourists attending the forty-eighth Flower and Ornamental Plant Festival in Chiang Mai for the year twenty twenty-five. This year, the Chiang Mai Municipality has gathered a variety of flowers and ornamental plants
ถ่ายรูปเซล
to create a beautiful garden at Nong Buak Hat Public Park under the theme Chiang Mai's Floral Fantasy.
ฟี่กัน
We kindly ask for everyone's cooperation. Please refrain from bringing food and beverages into the garden area. Pets are not allowed unless they are carried on a leash or placed in a stroller. Do not pick flowers or walk on the grass at any time. Strictly avoid touching the decorative lights in order to prevent damage and electrical hazards. We also request that smoking and the use of e-cigarettes be avoided to maintain a pleasant atmosphere for all visitors. All visitors are welcome to explore the forty-eighth Flower and Ornamental Plant Festival from February seventh to February ninth, twenty twenty-five, from six A M to midnight, free of charge.
เข้าชมฟรีค่ะ
所有参观二零二五年第四十八届清迈花卉节的游客们，您好！今年清迈市政府已收集了多种花卉，在农国哈公园内打造了一个美丽的花园，主题为清迈的花卉幻想花之魅力，
เขาก็มีประชาสัมพันธ์ทั้งภาษาไทย ภาษาจีนภาษาอังกฤษ
将为您带来难忘的体验。
และนักท่องเที่ยวเยอะเยอะค่ะที่เนี่ย
观赏超过一百种、超过百万朵的冬季花卉，走进令人惊叹的发光隧道，并参与各种活动。体验荧光人体彩绘，并欣赏许多美丽的雕塑。
ถ้าเมื่องานจบลงแล้วเราก็สามารถมาเที่ยวในสวนสาธารณะนี้ได้นะคะ
我们恳请您的合作，请勿携带食物和饮料进入花园区食用，
ก็เข้ามาเที่ยวชมได้ตลอด
请勿将宠物带入公园内牵着或自由奔跑。
ก็มานั่งพักผ่อน เอาเสื่อมาปูนั่งเล่นนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
仅允许系好牵绳并抱住或放进推车上。
ตรงนี้เขาก็จะมาออกกำลังกายกัน
请勿采摘花朵或践踏草皮。请严格避免触摸所有装饰灯，以防损坏和触电危险。
ออกกำลังกายโยคะ
并请禁止吸烟和使用电子烟，为游客营造良好的氛围。如果您需要使用洗手间，我们在泰拉亭子后面和咖啡店后面设有洗手间。如果您需要帮助或咨询信息，可以联系泰拉亭子附近的管理部门工作人员。各位游客，您可以从二零二五年二月七号到九号，早上六点到晚上十二点，免费参观二零二五年第四十八届清迈花卉节。
สวนสาธารณะบวกหาดนี่ก็อยู่ในเขตในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ หาหาไม่ยาก ก็จัดดอกไม้สวยมาก มีมุมถ่ายรูปสวยๆ
Non, non, je suis au truc de fleurs, là. Ouais, parce qu'il y avait plein de chars, euh, c'est la fête des fleurs.
นี่ขบวนของ อำเภอหางดง อำเภอบ้านป้านายอยู่หางดง อำเภอหางดงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ขบวนมาจากตำปูนมานะเขาไปขอตังก้นเปิ้ล
นี่คือประตูข้างหน้าค่ะ นี่ก็คือ งานบุปผชาติเชียงใหม่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้านายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ